ตัวละพันนะเนี่ย Max
พันเลยเหรอ
พันกว่า
สิบหกโล
มันมันผสม
โลร้อยอ่ะ
มันก็ตัว
บึกก็ไม่ใช่เหรอครับ
บึกผสม
ก็เขาเรียกมันก็บึกอะแต่มันเขาเรียกบิ๊กหวาย
บึกผสม
ที่ในหลวง
มันไม่ใช่บึกแท้
อืม
ได้สองตัวคุ้มเลย <laughs> พันหนึ่ง
เนาะ
ไม่คุ้มหรอกขายเป็นพัน
อืม
ก็ขาดก็ขาย ถ้าได้ห้าหกตัวคุ้มเลย อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
ตกลำไม่มีใครตกหรอครับ
ตกลำเราต้องทำหน้าดินไว้
แต่บางวันนี่ไม่ได้มีไหมครับ
นี่โอ้ยไม่ได้อะเยอะ
โอ้ยมันได้ไม่ได้เยอะได้ส่วนน้อย
เหรอ เหรอ
ลงอาทิตย์หนึ่งจะได้สัก สองตัว นี่มันฟุกเฉยๆเหรอที่มันได้มันเนี้ย
อืม
<laughs> วันนี้ได้กี่ตัวครับสอง
ได้สองตัว
ผมคิดว่าได้ทุกวัน
ไม่ได้หรอกโอ้ยได้ทุกวันมันก็หมดเขื่อนแล้ว
นี่ไงตัวเป็นน่ะอยากขายไม่ดึงมาดิ
ฮะ
ไอคนเนี้ย
อ๋อ มีตัวเป็นด้วยครับ
โอ้ถ้า ถ้าลูกมาก็ถ่ายหน้าดูเลยนั่น
ตัวใหญ่เนี่ย
ประมาณสิบหกโล
อืม
จ่ายลึงดู
หึไม่ได้ดิ
หัว
เดี๋ยวทำ
โอ้
ปลาหมอ
หัวหลุดช่วยเลย
เดี๋ยวเขามัดไว้แล้ว
คนนั้นซื้อมาแล้ว
ได้ตัวเดียวไหม
ค่ะ
สามตัวเลยเหรอ
เป็นพันเลยทำไม <laughs> หลุดไปเนี่ย
เรียบร้อยอะไรเงี้ย
อันนี้ซื้อแต่ข้างบน
โอ้ยนี่ซื้อเมื่อวานเนี่ยผมให้หมอ
อ๋อของน้า
ให้หมอ
ทอด ทอดเค็ม
ตากแดดอร่อยมาก
อืม
ถ้าไม่ให้มีกลิ่นหน่อยล้างน้ำส้ม ไม่มีเลย
แต่ปลานี้ไม่มีกลิ่นหรอกปลาเขื่อน
แต่มันเลี่ยนนะ